โอ้ย
ถึกที่หัวสีเนาะ มึงก็คือไมค์พัสลีเลย
เก็บของ กูล่างหน้าไปสู
บ่ต้องล้างอยากนอน
ไปเซเว่นก่อนเด้อ
เป็นยังอีก
ไปซื้อนม
แต่งหน้ากะล่างนี่ติ
เอา เครื่องสำอางกับฟรีเนาะ มีแว่นบอ มีแว่นให้กู
ไปยืมบักไปยืมไปยืมมา
อยู่ไป
ยืมอันยืมมาเอฟ
ไม่มียุติ
มีมี เอามึงมาแต่งหน้าที่ไมค์พัชรีเลยอีนี่
เอฟไม่อยู่